ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
คนมาขายจะได้หรือเปล่า
สาวปานบอกว่ามีข่าวดีเต็มถุงเลย โอ
คนมาขายจะได้บ้างหรือเป้ล่าเนาะ
โอ้ใครลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้น
ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้ใครเนาะ
5 กล่อง
โอ้
ให้ใครบ้าง
โอ้ยลุ้นมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นกันมาลุ้นกัน
มีของย่าด้วยบอก
ไม่รู้แล้ว
รอลุ้นเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ให้เข้าอยู่บ่
เออเข้ามาเข้ามาเร็ว โอ้โหอ่ะ
มา
สาวปานสาวปานมาสาวปานมานี่
ถ่ายไหมคะ มา บอก
ใครจะเป็นผู้โชคดี
ฮะอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนก็ได้พี่แอน
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
แอนขากล้องแก
โอเค
ก็ถุงก็เก็บมัน
ดีมันบ่ทัน
เฮ้ยป้าดาไปไหน
บ่ถล่มใส่เขาเนาะ
โอ้แสดงว่าถามหาป้าดานี้
แสดงว่าป้าดา
ป้าดามีต้องมีชื่อป้าดาด้วยเออข่าวดี
ข่าวดีจากพี่สมรอเมริกา
โอ้โห พี่สมร USA น้องสมร
พี่สมรขันธวงศ์อ่ะฝาก
เออ น้องสมรน้องสมร
ป้าดาอยู่ไหนบ้านี่ป้าด
เอ
ทางว่าอยู่
า
้ย
ข่าวดีป้าดาด้วย
เดี๋ยวไว้ทีหลังป้าดา
เอาให้ชิมไว้ที่หลังวัวซัน
กำลังนอนชมทาง
เออ
อ่ะหนึ่งแล้วพี่แอนละ
ห้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว
เลขที่ออก
เลขที่ออกนะ
คอลลาเจนนะคะ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับก่อนนะโอ้โหเลขออกแล้วพี่น้อง ขอบคุณนะคะน้องสมรคันทวงศ์นะคะจาก USA นะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวเอาไปให้น้องเฟิร์นน้องฟางดื่มค่ะ
นู่นไอคนนั้นยืนรอเลยนะ
ขอบพระคุณค่ะ
รอแล้วไม่ค่อยได้พร้อม
เอา
อายาจี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อย่าชี้ละอย่าชี้
ขอบคุณ
บ้านไทยบ้านอยู่ไหน
กล่องที่สอง
เออ
ของใครอีกของใครอีกมา
บ้านไทยบ้านอยู่ไหน
ไปไทยบ้านป้าไทยบ้านมา
เออ โอ้ย
ซีดออก
มาแล้วมาแล้ว
สวที่นา
เลข ที่สามเลขที่สาม
หน้าเพ่งน่าจะ
เลขที่สาม
ขอบคุณคุณสมรด้วยเข้าช่องทุกวันทุกวัน แล้วใครหนุ่มที่สุด
หันหน้ามาทางนี้หน่อยเห็น
ไอ้หนุ่มที่สุดหนุ่มที่สุด
ใครหนุ่มที่สุด
หนุ่มหนุ่ม
หนุ่ม
หนุ่มที่สุดใครเนาะ
ยูทูบที่อ่อนที่สุดน่ะใครน่ะ
อ่ะ
ใครหนุ่มที่สุด
ช่างดำเปล่า
ใคร
ช่างดำเปล่าหนุ่มที่สุด
นั่น
อาแตว
ก็ลุกมาสิ มาสิ มาสิ
ใครอ๋อ
ใคร
ไม่ใช่แม่คำสอนละกัน
มา
อ๋อไอ้ปุ๊โอ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณสมรนะคะขอบคุณค่ะ
ย เออ
สาวสุดสาวสุด
เอา
เอาสาวสุด
สาวสุดบอกว่าหนุ่มสุดบอกเฮ้ย
เออต้องบอกว่าสาวสุดสิ
ไม่รู้เลยเอา
เออ
ตัว
ค่ะ
เอา
ใหญ่เป็นหนุ่มเลย
อันนี้ของป้าด
เออ
ของ
า
อ๋อป้าดาหมดแล้วพี่น้อง
ป้าดา ป้าดาไม่รู้ไปไหน
เนาะ
เออ
ป้าดาไปสงสัยไปนี่
อืม
อันนี้
อ่ะหมดแล้วนะพี่น้อง
รอแกมาไหมนี่
มา เดี๋ยวแกก็มาหรือว่าเอาไปให้นู่นเลยไป
ไปให้ที่โน่นไหมล่ะ
เออ
ไปเดี๋ยวจะไป ให้กำลังใจแกด้วย
เขาไปขยับขยายห้องให้มันกว้าง
ไปไหม
<laughs> สายด่วนถึงป้าดาแล้ว
ถ้าปานไปรับแทนนี่แบ่งครึ่งนะ
โทรด่วนแล้วพี่น้อง
เจ้าก็สามห่อแล้วไม่ดา
ป้าดารีบมาด่วนเลยเร็ว
มันมีเจ็ดช่องวันนี้
คนละ3 ซองครึ่ง
ทักทานก๋วยเตี๋ยวกัน ดูแล้วว่าเราจะไปเอาซุปไก่ อ่ะนะ โอ้โหเป็นไงสาวเจ้ย
รักจริง
สูตรก๋วยเตี๋ยวลุงช่างเป็นไงบ้างคะ
แซ่บมากเลย
อืม อันนี้ได้ปรุงอะไรไหมเนี่ย
วันนี้ มันนัวเนาะ
อยากให้เขากิน
ปรุงอยู่
ปรุงเติมอะไรบ้าง
เยอะๆ
ปรุง
ได้ยินไหมเพราะว่าอิจฉาสาวเจ้ยโอ้โอ้เอาคลิปก่อน
เอาน้ำส้มอีก นิดนึง
อืม
แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงก็พอแล้ว
จะโอ
พอ้ดีเลย
ค่ะพอดีเลยค่ะ
เพราะว่าน้ำมันน้อยแล้วมันก็เลยพอดีพอดี
อืม อืม เมื่อกี้มี
ป้าคำใสก็ขยันขยออยากให้กินนะคะเพราะว่าอิจฉาสาวเจ้ยมาตั้งนานแล้ว
เอ้า
ใช่
เออ
อิจฉามาตั้งนา
ความอิจฉาเป็นเหตุ
นตั้งแต่อยู่กกอก
ทำไมคะ
อิจฉาเพราะอะไร
เพราะ
ใส่อะไรก็สวยใส่อะไรก็สวยป้าคำใสใส่นี่เหมือนมัดข้าวต้มเลยโอ้ยไม่อยากอยู่ใกล้เลย
อีโพอีโพว่าไงโพ
เพราะว่าไงไปดัดแข้งดัดขาไหม
โพว่าไง
โอ้ยเชือดใจ
แล้วพัน
เชือดขาค้ำมันก็เชือดขาค้ำเนี่ย
มาส่งให้หน่อย
เชือดโม่ก็เชือดโม่เนาะ
ก็นี่แหละเขาใส่อะไรสวยเพราะเขาสูงแล้วก็เขาผอมด้วย
อืม เออ
เขาแบบว่าไม่ผอมหรอกหุ่นพอดีใส่อะไรก็ได้
อืม
แล้วก็
อืมกินอะไรก็ไม่อ้วนด้วย
แม่ออฟกินอะไรก็ไม่อ้วนนะแม่ออฟก็ใส่ได้
เออแม่ออฟแม่ออฟ อืม
ใส่แบบไหนก็ใส่ได้นะคะ เจ้ยก็เหมือนกัน
ว่าก็สวย
เอ๊ะคนที่ ชื่อเดี๋ยวจะหาลายให้นะ เขาส่งของมาให้บอกว่าแม่คำใสรับให้สาวเจ้ยเนี่ยเด้อยังไม่เห็นเลยกล่องบักกะเริ่มเทิมเลยนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูในไลน์
เดี๋ยวก็มา
อืม
ก็บอกว่าสาวเจ้ยเดี๋ยวก็มา
จ้ะ
ก็เดี๋ยวเช็คเลขพัสดุก็ได้
อืม
นี่เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ
กำลังเดินทาง โอ
ในกล่อง
้เจ้ยมีข่าวดี
มี อะไรที่มันเย็นด้วยนะ
แม่คำใสแจ้งแล้วเจ้ยมีข่าวดี
แต่รู้สึกว่าเหมือนจะเป็น
FC ส่งอะไรมาให้
เดาๆแล้วเหมือนเสื้อผ้าเด้อ
อ้าวเสื้อผ้า
เป็นแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นนะบอกว่ามีกล่องใหญ่มา
นั่นแหละ กล่องใหญ่เลยก็บอกว่าโอ้ยเอาป้าของป้าคำใสไม่ได้เลยโอ้ยไม่ได้ป้าคำใสขายอยู่อ่ะโอ้ย
อืม อืม อืม
อลังการงานสร้าง
อ้าว
ก็บอกว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวจะขอกับเจ้ยนะถ้ามันใหญ่
อืม
เปิดให้หน่อยด้วยปิดไว้อยู่
อืม มาแล้วพี่น้อง
โอ้แผนกทรัพย์สินเหรอวะ
ข่าวดีข่าวดี ข่าวดีผู้ใหญ่ใจดีจัดให้
โอ้ขอบคุณค่ะอ้าวสวัสดีจ่าเอ็ม
เนี่ย
โอ้ไม่เห็นจ่าเอ็มมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
นึกว่าเจ้าไปอาหลับขยาย
อืมจ่าเอ็มก็มาถึงแล้วนะ
ไปขยายห้อง
โอ้ยว่าจะไปกินยายังไม่ได้กินยาเลย
อืม
เหรอ
เอา
ปดาค่ะ
โม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ะ
เออ
คุณเขาสิให้พลาดสมอ
ไปเลย ปานไปใกล้ๆปานไปใกล้
เฟมิลี่
ปานไปใกล้กัน
ไม่เคยพลาดไม่เคยพลาด
โอ้โหปาดาตื่นเต้นเลย
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมีอะไรมีอะไรมีข่าวดีอะไร
ข่าวดีข่าวดีข่าวดี เอาดี
ได้ยัง
ดีมีแต่สิ่งดีๆที่นา
มา อันนี้ภาษาฝากใครคะเนี่ย
ไปทางไหน
ไปฝากใครคะ
ยาพา
เฮ้ยเลิกมือเลย โอ้ฝากก๋วยเตี๋ยวถึงยาพา
แต่ที่พาโยเจริญ
ที่เพิ่นเลี้ยงวันนี้
โบฝากยาปู่พองยาพา
สวัสดีค่ะ
โอ้
USA ให้ประดาค่ะ
โอ้
ขอบคุณนะคะ คุณสมร USA บอก
เดี๋ยวไปหา
สมร USA นะคะ
มาเด้อ
ได้รับแล้วนะคะคอลลาเจนนะคะ
มามามาทุกคน
โอ้จะไปถามด้วย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปทางนี้
มาเข้ามาถ่ายรูปด้วยกัน ไปใครได้
มามามา ของพ่ออยู่ไหนวะ มาอยู่ไสบ่นี่ของเจ้าไปเอามา
สมรคันทวงศ์ ไม่ชิดๆกันหน่อยก็ได้
แล้วก็เยอะออก
ใส่หมวกตลอดเลย
เดี๋ยวของพี่นวัดเดี๋ยวให้แกกลับ
เอ๊ะเราต้องยืนแบบนางงามนี่อย่างนี้สิ
ค่อยหมดแล้วเดี๋ยวค่อยจะมาตรงนี้
เอามามามา
แต่ละคนหุ่นแต่ละคนนะ
ตีม่วง วันนี้วันเสาร์
ม่วงเนาะยา
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ คุณสมรนะคะ ที่เอามาให้เราคนละกล่องนะคะ ก็ ขอให้คืนไปร้อยเท่าหมื่นเท่าล้านเท่านะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองนะคะ รวยรวยรวยแล้วรวยอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอให้คุณสมรนะคะ อยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนเงินไหลนองทองไหลมาดังแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสายนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ สาธุสาธุ
ขอบคุณน้องสมรนะคะ ขอให้น้องสมรมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนามุ่งมั่นนะคะ สาธุสาธุได้กลับมาล้านเท่าพันเท่าค่ะ
เอาพี่สมรยังเด็กอยู่
ใช่ค่ะ
40 กว่า
เป็นน้อง1 ปี
เหรอโอ้ยอย่างนั้นก็ขอบคุณน้องสมรกันแล้วกันเนาะ
เป็นเด็ก
ภาษาเรียกพี่สมรมาตั้งนานเนาะขอบคุณคุณน้องสมรนะที่ให้มอบสิ่งดีๆให้กับสวที่นานะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณสมรมากๆนะคะ ที่มอบคอลลาเจนให้น้องปุ๊นะคะ ก็ขอให้คุณสมรมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะหนึ่งสองสามเย้
อีก1 นาทีเท่านั้น